คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ ยืนหยัดป้องปัตภีเพื่อ
สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกับสาวหล้าอยู่เฮือนอีกแล้ว พี่น้องบ่ได้ไปไสเลยมื้อนี้ ตอนนี้ก็เสียงฟ้าฮ้องครึมๆอยู่เนาะพี่น้องฝนสิตกเนาะบางอย่างนี่ตกไปแล้วพี่น้องน้อยหนึ่งตอนนี้ก็เสียงฟ้าฮ้องครึมๆอยู่เนาะบรรยากาศก็แบบอึมครึมคือฝนสิตกเนาะพี่น้องเบิ่งไปเบิ่งมาก็คล้ายๆช่วงเดือนหกใกล้สิดำนาเนาะแต่ความจริงแล้วณตอนนี้ใกล้สิเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้อง คือยังสลาอีกประมาณสามมื้อสลาก็สิได้ออกไปเกี่ยวข้าวแล้วเด้อพี่น้องข้าวอยู่ในนาสลาเริ่มสุกแล้วเนาะสุกเป็นบางส่วนจะเว้าแล้วก็บ่ได้สุกทั้งเบิดเนาะว่าสลาเฮ็ดข้าว สามพันหั้นนะ สามพันข้าวเนาะมีข้าวสิบห้า สิบหกแล้วก็ข้าวสิบสองเนาะแล้วก็ข้าวเจ้านำเนาะอ่าอยู่ที่นาสลาเองก็เป็นข้าวอีกพันหนึ่งเนาะก็คือข้าวนางนวลเนาะพี่น้องส่วนหน้าสลาเองเป็นข้าวกลางเนาะก็ตามที่สลาถ่ายคลิปลงให้พ่อแม่พี่พี่ เอฟ ซี เบิ่งหั้นแหละเนาะก็สิประมาณนั้นเลย มื้อนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่เฮือนครัวพ่อแพตตี้เนาะพี่น้องพ่อแพตตี้ก็เฮ็ดเฮือนครัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะฝั่งนี้ก็เป็นเล้าเนาะพี่น้องเนาะฝั่งนี้ก็เป็นครัวที่แรกสลาก็สิอ่าเฮ็ดเฮือนครัวอยู่ฝั่งนั้นเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่มีบ่อนไว้ข้าวหั้นนะก็เลยโอเคก่ออิฐขึ้นมาเต็มเลยเนาะแล้วก็เฮ็ดเป็นบ่อนไว้ข้าวอยู่หั้นเนาะพี่น้องเพราะว่าปีนี้สลาสิเอาข้าวของสลาเองหาแยกมาอยู่เล้าข้าวเจ้าของเนาะบ่ได้เอาไปรวมกันอยู่ที่อ่าเฮือนแม่ใหญ่หอมเนาะพี่น้องสิลองแยกข้าวเจ้าของออกมาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสลาก็ออกค่าใช้จ่ายเองทุกอย่างเลยเนาะปีนี้อ่าส่วนฝั่งนี้ก็เป็นครัวเนาะพี่น้องก็คือต่อเติมครัวออกมาเวลาสลาอยากเฮ็ดของกินแบบว่าเป็นปิ้งเป็นอิหยังหั้นนะแบบต้องใช้ฟืนใช้ถ่านสลาก็สิลงมาเฮ็ดอยู่ด้านล่างเนาะพี่น้องส่วนข้างบนก็ใช้แก๊สเนาะพี่น้องเนาะถ้าเราสิเอาฟืนขึ้นไปดังเอาถ่านขึ้นไปดังก็มันสิเฮ็ดให้เรือนเราขี้ร้ายหั้นนะฝ้าเพดานมันสิอ่าดำเนาะพี่น้องเนาะก็เลยลงมาเฮ็ดอยู่ด้านล่างมีประตูข้างแน่เด้พี่น้องเห็นบ่นี่ เฮ็ดประตูกันหมาเนาะพี่น้องเพราะว่าหมาสลามันมักเข้าไปนอนเนาะแล้วก็มันมักแบบคุ้ยมักเขี่ยหั้นนะก็เลยเฮ็ดประตูตันไว้เนาะพี่น้องตอนนี้ฝนก็ตกแล้วพี่น้องโอเคพี่น้องมื้อนี้สลาก็มีเรื่องราวของคุณกันจอมพลังมาเล่าให้พี่น้องฟังอีกแล้วเนาะพี่น้องมีพี่ เอฟ ซี ทางสกลนครเพิ่นบอกว่าน้องลาอยากให้น้องลาเฮ็ดคลิปพิเศษเกี่ยวกับคุณกันจอมพลังที่เพิ่นกำลังจัดหาตู้คอนเทนเนอร์เพื่อสิมาเฮ็ดเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาเนาะพี่น้องเนาะสลาก็ศึกษาข้อมูลมาระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็เลยตอบตกลงพี่ เอฟ ซี ไปว่าโอเคน้องหาข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะคุณกันจอมพลังนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเนาะพี่น้องเนาะ เท่าที่เห็นผ่านๆมาเนาะพี่น้อง คุณกันจอมพลังนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีบทบาทเกี่ยวกับการอ่ารักษาประเทศชาติบ้านเมืองเนาะเป็นคนหนึ่งที่อุทิศตนให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเป็นอย่างดีเยี่ยมเนาะพี่น้องเนาะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับหลายๆคนเนาะพี่น้องบ่แม่นต้องเว้าเด้คนไทยนะบ่แม่นเฉพาะคุณกันจอมพลังเนาะใช้คำว่าทุกคนเลยที่เขาเจ้ามีจิตใจ ฮักชาติและก็พร้อมอุทิศตนเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเนาะเพื่อให้ประชาชน ของเขาเจ้าเพื่อให้ประเทศชาติของเขาเจ้าสงบสุขเนาะ เขาเจ้าพร้อมอุทิศตนแล้วก็พร้อมที่ support ในหลายๆเรื่องพร้อมที่ support ทุกๆเรื่องที่อ่าทางกองทัพขอมาถึงสิบ่ขอมาเขาเจ้าก็พร้อมที่ support ประเทศชาติเนาะพี่น้องเว้าง่ายๆก็คือว่าเขาเจ้าแบบว่ามีจิตใจอันฮักชาติแล้วก็รวมใจกันเป็นหนึ่งปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับหลายๆประเทศเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปของคุณกันจอมพลังเนาะเพิ่นสิว่าแนวใดเนาะพี่น้องโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันเลย
มาแล้วครับเดี๋ยวให้ดูตู้คอนเทนเนอร์สดๆหกสิบใบประตูมีแค่ทางนี้เท่านั้นนะไม่สามารถเข้าจากทางอื่นได้ถ้าเราวางตู้ชิดกันเนี่ย เนี่ยวางตู้ถ้าสมมติเอาตู้หนึ่งมาขวางประตูก็คือ
เข้าไม่ได้
เปิดไม่ได้แล้ว
ใช่
เข้าไม่ได้แล้วนะเมื่อแต่ถ้าเปิดนี่ไอร้อนมันพุ่งออกมาเลยนะ
เป็นตู้อบเลยครับคุณ ผมบอกเลยครับ
พุ่งออกมาเลยร้อนรู้สึกหน้าร้อนเลยตอนนี้
ผมบอกเลยว่าไม่ต่ำจากหกสิบห้าถึงแปดสิบห้าองศากลางวันนะครับ
โอ้โห
ครับ
อยู่นี่สุขนะตั้งแต่วันที่ผมไปเอารถส้วมไปเรามีการได้พูดคุยกันตลอดขาดสิ่งใดเราก็ยินดีที่จะทำให้นะครับเราก็นึกถึงในส่วนของตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งอันนี้เราคุยกันมานานมากแล้วเรื่องนี้เราคุยกันมานานมากถ้าเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปปฏิบัติการปุ๊บตู้เนี่ยไปลงตามได้เลยเนี่ยมันก็ดีกับเจ้าหน้าที่นะครับประสานทางคุณพลอยมานะครับเราก็สั่งซื้อตู้นะครับขนาดหกเมตรนะจำนวนหกสิบใบเดี๋ยววันนี้จะทดลองให้ดูเดี๋ยวจะมีค้อนมาทุบเดี๋ยวจะมีหินเจียมาตัดพยายามตัดให้ดูคนไหมเนี่ยเอาหนึ่งสอง ไม่แตกนะยังไงก็ไม่แตกให้ดูทีเดี๋ยวหาว่าแบบเราเตรียมนะอึ๊บ
ค้นคนหนักมาก
กว่ามันจะได้ตืดนึงเนี่ยกว่ามันจะได้สักกระตืดนึงเนี่ยต้องใช้เวลาเห็นไหมมันไม่ได้หมูขนาดนั้นนะก็เอาโอเควันนี้พอหอมปากหอมคอนะทุกคนได้เห็นแล้วล่ะช่วยกันประชาสัมพันธ์กันอดทนกับเพื่อนสันดานไม่ดีมานานแล้ว เบื่อ เวลาเดือดร้อนก็มาขอความช่วยเหลือประเทศไทย ตอนไม่มีกินก็มาหลบภัย ตอนมีปัญหาก็มาขอความช่วยเหลือ พอปีกกล้าขาแข็งหน่อย ก็เนรคุณลืมสิ่งที่เราดีๆทำไว้ให้นะจะมายึดของเราอีก เออ จะได้เลิกคบเพื่อนสันดานแย่ๆแบบนี้สักที ดีแล้วนะ ตู้หกสิบใบ สงสัยต้องเพิ่มอีกสักหกร้อยใบ นะจะได้เลิกคบกันนานๆหน่อยเฮ้ยจะเลิกคบตลอดไปเลยดีกว่าไม่กลับมาคบกันแล้ว นะ เจอกันค่ะแม่
กันจอมพลังได้รับไฟเขียวให้จัดหาตู้คอนเทนเนอร์จำนวน หกสิบ ตู้ ในวงเงินไม่เกิน สาม ล้านบาท เพื่อมาทำรั้วตามแนวชายแดนที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเอาละครับ ตอนนี้กันจอมพลังกำลังต้องการตู้คอนเทนเนอร์จำนวน หกสิบ ตู้ ใครที่พอจะมีกำลังก็สามารถที่จะร่วมบริจาคไปกับพี่กันจอมพลังได้นะครับ ตอนนี้พี่ได้รับไฟตอนนี้พี่กันได้รับไฟเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้พวกเขมรพวกมึงไม่มีทางที่จะได้เข้ามาที่บ้านหนองจานได้อีก
นี่แหละพี่น้องคือเรารู้กันน่ะเนาะว่าไทยกับกัมพูชาก็มีเรื่องที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะพี่น้องเนาะก็อย่างเช่นเรื่องเขตแดนนี่แหละพี่น้องก็เฮ็ดให้เกิดมีการสู้รบเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดให้กันแบบว่าที่ผ่านมาก็รู้เหตุการณ์เนาะพี่น้องว่าเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าเขาเจ้าก็พยายามเจรจากันตลอดเวลาเนาะแต่ว่ามันบ่เป็นผลหั้นนะพี่น้องแบบเจรจากันบ่ลงโตเนาะพี่น้องเนาะทางฝั่งกัมพูชาก็ยังรุกล้ำเข้ามาอยู่บ่หยุดเนาะแล้วก็ เฮ็ดให้ประชาชนของคนไทยอะต้องอพยพหลายรอบหั้นนะพี่น้อง ในเมื่อมันเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องคืออย่างทางเจ้าหน้าที่ไทยหรือว่าประชาชนไทย เขาเจ้าก็ร่วมแรงร่วมใจกันแบบหาวิธีเพื่อสิปกป้องประชาธิปไตยของเจ้าของหั้นนะปกป้องเขตแดนของประเทศไทยให้ได้ดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะคืออย่างเรื่องราวนี้ก็คือกันคืออย่างคุณกันจอมพลังเพิ่นก็ ระดมหั้นนะอยากได้ตู้คอนเทนเนอร์มาประมาณหกสิบตู้เพื่อสิมาตั้งเรียงกันเพื่อเป็นเขตแดนหรือว่าเป็นกำแพงเพื่อสิแบ่งเขตแบ่งแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาให้มันเสร็จสรรพเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เอาลวดหนามมาขึงข้างบนหั้นนะพี่น้องสลาเห็นแล้วสลาก็มีความรู้สึกว่าคนไทยนี่ค่ะเขาเจ้ารวมใจกันเป็นหนึ่งเขาเจ้าแบบพร้อมสิอุทิศตนเพื่อรักษาประเทศชาติบ้านเมืองเนาะพี่น้องเนาะในสิ่งที่คุณกันจอมพลังขอมาสลาเชื่อเหลือเกินว่า บ่ต้องเว้าว่าแค่หกสิบตู้เนาะสลาว่ามีประมาณ หกพัน ตู้หรือว่า หกหมื่น ตู้ คนไทยก็พร้อมที่ support คนไทยก็พร้อมที่บริจาคและก็ช่วยประชาชนช่วยประเทศชาติให้ปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือความโชคดีของคนไทยเนาะที่ได้เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยใช้คำว่าอ่าไผสิมารุกรานเขาเจ้าบ่ยอมแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะอ่าคืออย่างเรื่องราวที่ผ่านมาที่สละเห็นเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นหั้นนะพี่น้องประชาชนไทยเขาเจ้า support กันเขาเจ้าอุดหนุนกันเขาเจ้าพร้อมที่ต่อสู้ไปกับอ่ากองทัพพร้อมที่ต่อสู้ไปกับทหารเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเขาเจ้า support กันดีขนาดเลยบ่ว่าสิเป็นเรื่องบริจาคบ่ว่าสิเป็นเรื่องอ่าการเฮ็ดรั้วกำแพงบ่ว่าสิเป็นเรื่องตู้คอนเทนเนอร์คนไทยเขาเจ้า support กันดีประเทศไทยบ่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของไผเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าประชากรเขาเจ้าก็เต็มที่ประชาชนเขาเจ้าแข็งแกร่งประชาชนเขาเจ้ายึดมั่นกับคำว่าประเทศเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าหวงแหนเขาเจ้าฮักเนาะพี่น้องเนาะทุกคำทุกอย่างสละเชื่อว่าสิจบลงด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเรื่องราวของตู้คอนเทนเนอร์เนาะพี่น้องเนาะสละก็ขอเป็นกำลังใจให้ประชาชนไทยทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับประเทศไทยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนไทยทุกคนสู้ๆเด้อโอเคพี่น้องสละก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สละแหน่เด้อสบายดีสวัสดีค่ะ